เหรอเหรอ เป็นเยอะไหมที่บ้านเนี่ย
ตอนนี้มันมันเกิดพายุงวงช้างเอาทีละมันจะหมุนขึ้นยก
อืม
เป็นเป็นหาดนะครับ
แล้วตอนนั้นพี่ยืนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ผมผมยืนอยู่ในในบ้านครับ
อืม
เข้ามาแล้วพอมาผมก็ต้องเข้าบ้าน
อืม
มัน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 มาแบบว่างวงหมุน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 อยู่เลยอ่ะ คือว่ามันน่าไม่อยู่แล้วอ่ะ
พี่เคยเจอไหมเคยเจอแบบนี้ไหม
เคยเจอแต่แต่แต่ไม่ถึงขั้นนี้ครับ
อืม
เพราะนี่มัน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 มาแรงมากอ่ะ
อืม
ขึ้นรถ
จะมามารับว่า
จะหลุดไหมเนี่ย
ยังแก่ยัง
เอาไอ้เต็นท์ประกอบ เป็น เบาช้าช้า เอาเอา อ๋อ ก็ฝนลมมาที่แรกม้วนมาทางนู้นแล้วก็ย้อนมาอีกค่ะ
ฮะ ครับ
จ้ะแล้วก็มาปุ๊บเข้านี่เลย
เออมันพายุเป็นยังไงลูกเป็นยังไงตอนนี้
จ้ะ มันมันมามืดไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมันมันมันหมุน
เหรอ
จ้ะ
แล้วแล้วนี่กำลังเตรียมงานทำอะไรเขาเนี่ย
แต่งงานจ้ะแต่งพรุ่งนี้
เหรอ
จ้ะ
แต่งใครครับ
แต่งลูกสาวค่ะ
เหรอโหแล้วนี่หมดเลย
<laughs>
แล้วทำไงเขาเนี่ย
ใจคอไม่ดีเลยทำเขายังไม่รู้เลยเนี่ยก็ว่าจะจัดเหมือนเดิมมันแหละ
เออ
เพราะมันเตรียมของมาแล้วอ่ะ